ขอเรียนเชิญอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ค่ะ นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมและประธานมูลนิธิออทิสติกไทย ขึ้นบนเวทีเพื่อเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนในการประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้ค่ะ
สารวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลก จากนายอันโตนิโอ กุนเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมมูลนิธิออทิสติกไทย องค์การสหประชาชาติ สนับสนุนการเข้าถึงสิทธิอย่างมีส่วนร่วมในสังคม สำหรับบุคคลออทิสติก ตามหลักการของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สองพันสามสิบ ขององค์การสหประชาชาติ เพื่อยึดตามกรอบของ Leave No One Behind หรือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หมายความถึงคำมั่นที่จะลดข้อจำกัดทางสังคม เศรษฐกิจ สังคมการเมือง สำหรับทุกคน รวมถึงคนพิการด้วย องค์การสหประชาชาติพบว่าบุคคลออทิสติกจำนวนมาก ยังคงถูกแยกออกจากสังคม ถูกเลือกปฏิบัติ และขาดการเชื่อมต่อกับชุมชน บางคนต้องอยู่ในสถาบัน หรืออยู่แต่ในบ้านของตนเอง ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดรุนแรง ทำให้มีการปรับลดบริการ ด้านการศึกษา การเรียนในโรงเรียน หรือแม้กระทั่งบริการในชุมชน เราจึงเห็นว่าต้องมีการสร้างหลักประกันว่าบุคคล คนพิการ และคนออทิสติก น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้น จากการปรับโครงสร้างเพื่อรองรับการปรับตัวการสถานการณ์การแพร่ระบาด ทางออกหนึ่ง ที่เป็นข้อเสนอขององค์การสหประชาชาติคือการขยายระบบบริการสนับสนุนในชุมชนสำหรับบุคคลออทิสติก เราต้องสถาปนาระบบการเรียนรวมหรือ Inclusive Education และโปรแกรมการฝึกที่เหมาะสมสำหรับบุคคลออทิสติก สามารถเลือกเส้นทางการศึกษาของตนเอง เพื่อการส่งเสริมการดำเนินชีวิตอิสระในชุมชน และควรมีการปรึกษาหารือและทำงานร่วมกับองค์กรตัวแทนด้านบุคคลออทิสติก ในการบรรลุถึงความพยายามดังกล่าว เนื่องในโอกาสวันตระหนักรู้ออทิสติกโลก ขอเชิญชวนมวลสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ยืนยันหลักการการอยู่ร่วมกันในสังคม หรือ Inclusive Society การสนับสนุนความเท่าเทียมและความยั่งยืน สำหรับบุคคลออทิสติกทั่วโลก ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ชูศักดิ์เป็นอย่างสูงนะคะ อาจารย์ชูศักดิ์คะขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เพราะว่าในลำดับถัดไปนี้นะคะ เราจะขอเรียนเชิญอาจารย์ชูศักดิ์นะคะ กล่าวรายงานค่ะ ถึงการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับ เรียนท่านธนสุนทรสว่างสาลีท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านผู้เชี่ยวชาญณัฐอรอินทรีศรีนะครับท่านคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยผู้บริหารกลุ่มทรู ภาคเอกชนนะครับแล้วก็ประธานชมรมรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ดีใจมากที่ มีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคนโยบายด้วยนะครับท่านให้เกียรติมาร่วมกับเราด้วยนะครับมาร่วมงานในวันนี้กระผมนายชูศักดิ์จันทยานนท์ ในฐานะคณะกรรมการจัดงานวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับที่กรุณามาให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรมรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกในปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นปีที่ สิบแปด แล้วนะครับที่องค์การสหประชาชาตินะครับกำหนดให้มีการจัดงานทั่วโลกนะครับแล้วเราก็ปฏิบัติสืบทอดมาจนเป็นประเพณีนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเดิมเราตั้งใจจะไปจัดภายใน ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเนื่องจากโควิดเราก็เลยย่อส่วนมาจัดแบบ New Normal นะครับก็ต้องขอบคุณเครือข่ายที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะครับการดำเนินงานในวันนี้จริงๆแล้วเรามีสามวันนะครับสองวันที่ผ่านมานี่เป็นการสัมมนาวิชาการนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาพูดถึงเรื่องแนวทางการพัฒนาการศึกษาแบบเรียนรวมหรือว่า Inclusive Education น่ายินดีครับกระทรวงสาธารณสุขประกาศว่าปีต่อไปเนี้ยจะเน้นเรื่องโรงเรียนใกล้บ้านมากขึ้นนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ปกครอง สะท้อนว่าการเรียนใกล้บ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก บางคนต้องในต่างจังหวัดนะครับต้องขับรถประมาณไปกลับวันละร้อยกิโลนะครับเพื่อไปที่โรงเรียนแล้วลูกๆตอนเริ่มต้นเข้าโรงเรียนต้องการดูแลเป็นพิเศษพ่อแม่หลายคนก็ต้องไปรอเฝ้าช่วยเหลือลูกที่โรงเรียนก็เป็นภาระนะครับแล้วก็เป็นปัญหามากก็เลยคิดว่าถ้าเรามีโรงเรียนระดับตำบลหรือระดับอำเภอเนี่ยนะครับก็จะเป็นประโยชน์ซึ่งก็วันกระทรวงสาธารณสุขก็รับเรื่องนี้แล้วก็เตรียมที่จะจัดคณะทำงานมาพัฒนาร่วมกันนะครับ ในส่วนที่สองนะครับที่เรามาจัดงานรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกนะครับเนื่องจากในปีนี้องค์การสหประชาชาตินะครับกำหนดประเด็นเรื่องของ Inclusive Education แต่ในความหมายขององค์การสหประชาชาติไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องการเรียนรวมนะครับองค์การสหประชาชาติมองว่า Inclusive Education เนี่ยจะเป็นสะพานเชื่อมต่อนะครับส่งต่อบุคคลออทิสติกเข้าไปอยู่ในกระแสหลักของสังคมก็คือไม่ถูกแยกไม่ถูกเลือกปฏิบัตินะครับอันนี้ก็เป็นธีมงานที่ มูลนิธินะครับ แล้วก็สมาคมเนี่ยร่วมกันทำงานในเรื่องนี้นะครับ ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยนะครับสังคมไทยก็จะ เข้าใจและยอมรับบุคคลออทิสติกมากขึ้นดังนั้นในสโลแกนปีนี้เราก็เลยตั้งว่า it's okay to be different นะครับ ในความหมายที่เรากำหนดเนี่ยนะครับ เราต้องการการบูรณาการ ทางสังคมนะครับ ก็คือให้คนในสังคม โดยเฉพาะครอบครัวครับ เขาจะว่าออทิสติกไม่ใช่ส่วนเกินนะครับ เป็นส่วนร่วมของครอบครัว ให้คนในสังคมเข้าใจว่าคนออทิสติกเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสามารถในการพัฒนาสังคมร่วมกันนะครับ ก็คิดว่าคงเป็นเป้าหมายหลักของการพัฒนา ปีนี้สมาคมนะครับได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยนะครับ ใน สี่ ประเด็นและ สี่ มิติ เรื่องการศึกษานอกจากเรียนรวมเนี่ยนะครับทาง สำนักงานกศนนะครับ โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีที่กำกับดูแลงานด้านกศนเนี่ยก็ให้โอกาสสมาคมนะครับร่วมพัฒนาแพลตฟอร์ม หรือว่าโปรแกรมกศนต้นแบบนะครับ ซึ่งตอนนี้เราทดลองทำใน สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ ดำเนินการมาประมาณ หก เดือนนะครับ น้องๆหลายคนเนี่ยเริ่มเรียนรู้ได้นะครับ เริ่มที่จะช่วยเหลือชีวิตประจำวันได้ ก็มีนายจ้างนะครับ บริษัทหลักๆ ซึ่งวันนี้จะมารับมอบโล่นะครับ ในฐานะหน่วยงานสนับสนุนเนี่ยก็เสริมพลังให้ด้วยการจ้างงานชุมชนนะครับ วันนี้เมื่อวานนี้ที่ ที่ประชุมเราที่งานสัมมนานี้ก็กระทรวงแรงงานครับ ก็ได้ไป เล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง แล้วก็ได้อนุมัตินะครับ การจ้างงานชุมชนของบริษัทที่ช่วยเหลือคนออทิสติกประมาณสักสิบกว่าแห่งนะครับ ก็เป็นผู้มีเกียรติวันนี้ทั้งสิ้นนะครับ เมื่อวานนี้ผู้ปกครองเล่าทั้งประสบการณ์จากใจเขาครับว่าในในชีวิตเนี่ยเขาไม่เคยคิดเลยว่าลูกจะมีรายได้ ไม่คิดเลยว่าลูกจะสามารถมี productivity เข้าใจว่าลูกเนี่ยจะต้องเลี้ยงดูไปตลอดชีวิต ออทิสติกเนี่ยมีหลาย tier นะครับ เหมือนที่น้องเฟิร์นพูดนะครับ น้องเฟิร์นก็เป็น high function เป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจขอบคุณมากนะครับ น้องเฟิร์นที่มาช่วยกันนะครับ แล้วก็วันที่น้องเฟิร์นประกาศตัวตนออกมาเนี่ยต้องขออนุญาตใช้คำว่าลุงลุงนะ ลุงมีความสุขมากเลยนะครับ ว่าคนออทิสติกรุ่นใหม่เนี่ยเป็นตัวแทนของเราได้ แล้วอนาคตเนี่ยเขาจะ advocate นะครับสังคมออทิสติกให้เป็นสังคมที่เท่าเทียมได้นะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆนะฮะที่อยู่ในวัยเดียวกับน้องเฟิร์นเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจเขาอยากจะเรียนรู้อยากจะทำงาน จะเห็นว่าโอกาสในการเรียนรู้ในการทำงานเนี่ยมันช่วยให้คนออทิสติกเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทุกเดือนที่ สถานประกอบการจ่ายเงินเดือนตรงไปที่เด็กนะครับ อยากจะเรียนด้วยความภูมิใจนะครับ พ่อแม่หลายคนบอกว่าลูกไม่เคยมีบัญชีเลยอย่างส่วนใหญ่ก็จะมีแปดร้อยบาทที่เป็นเบี้ยความพิการ แต่ปีนี้มีเป็นหมื่นนะครับ มีเป็นหมื่นนะครับ ต้องใช้คำว่าเป็นหมื่น เพราะบางคนบอกว่าเงินของลูกเนี่ยเอามาช่วยช่วงโควิดได้ด้วยนะ บางคนไม่มีค่าเช่าบ้านฮะ ก็เอาเงินตัวนี้มาจ่ายค่าเช่าบ้าน ลูกเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า กลายเป็นพลังของครอบครัว มีน้องคนหนึ่งครับ จ่ายค่าเล่าเรียนให้ให้น้องชายที่เป็นเด็กปกติไปเรียนต่อ นะครับโดยใช้เงินจากตัวเองนะครับแล้วตัวเองเนี่ยก็ทำงาน นะครับผมว่าอันนี้มันเป็นความมหัศจรรย์ Miracle of Life เนาะ ของชีวิตน่ะว่าคนออทิสติกที่ถูกมองเป็นภาระเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพลังทางสังคม เป็นพลังของครอบครัวได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเปลี่ยนนอกจากเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับมาเปลี่ยนความเชื่อกันว่า it's okay to be different นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำ สิ่งหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จก็คือต้องขอบคุณ วันนี้เรามีกรมสุขภาพจิตมาด้วยนะครับอาจารย์หมอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับกรมสุขภาพจิตเนี่ยช่วยเราในการทำเครื่องมือ ในการคัดกรองออทิสติกวันนี้พม.ปรับแล้วนะครับเรื่องการประเมินความพิการนะครับเริ่มกว้างขึ้นแล้วนะครับหวังว่าในอนาคตเนี่ยเด็กของเราที่เข้าสู่กระบวนการคัดกรองตอนนี้เรามี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่เรามีอีกแสนกว่าคนที่ไม่เข้าเพราะว่าเกณฑ์เนี่ยมันยังเป็น medical model เพราะฉะนั้นเครื่องมือ เอส ที เอส ที่ True มาพัฒนาให้เราเนี่ยจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยยอมรับ อดีตที่ผ่านมาผู้ปกครองกลายเป็นจำเลยสังคมนะครับว่าไม่ยอมรับนะ ไม่แน่ใจว่าลูกเป็นไหมไม่อยากให้ถูกเรียกว่าเป็นคนพิการก็เลยทำให้ลูกเนี่ยหลุดจากความช่วยเหลือทั้งทั้งที่รัฐบาลนะครับมีนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็ให้โอกาสเข้ามาในระบบแต่เนื่องจากบ้านเราเนี่ยจะต้องมีบัตรที่เรียกว่าบัตรประจำตัวคนพิการเพราะว่าเราจะใช้ทรัพยากรจากภาครัฐเนี่ยมันต้องมีระบบการยืนยันตัวตนเพราะฉะนั้นระบบนี้ยังสำคัญก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองครับว่าลองมาใช้เครื่องมือ เอส ที เอส นะครับแล้วเครื่องมือนี้ไม่ได้วินิจฉัยว่าลูกท่านเป็นอะไร ไม่ได้บอกว่าลูกท่านสมาธิสั้นไม่ได้บอกว่าลูกท่านสติปัญญาการเรียนรู้หรือออทิสติกแต่บอกว่าน่าสงสัยพอน่าสงสัยปั๊บเนี่ยก็เข้ามาในระบบคัดกรองแล้วก็ไปพบผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้จะช่วยได้เร็วขึ้น วันนี้เรามีนวัตกรรมหลายตัวนะครับอย่างสำนักงานกลตเนี่ยเขาเห็นความสำคัญว่าเด็กออทิสติกที่ tier สามนะครับ ที่พูดไม่ได้ นะครับการพูดของเด็กกลุ่มนี้จำเป็นต้องใช้สื่อทางเลือกที่เป็นสื่อผลิตโดยครอบครัวก็สนับสนุนให้เราทำบัตรภาพบัตรคำต้นแบบ หนึ่งพัน ชุดแล้วก็ส่งไปถามว่ามีคนถามว่าอันนี้ทำวิจัยยัง งานที่มูลนิธิทำทุกงานเนี่ยเราทำ Action Research หมดนะครับกรรมการสมาคมเนี่ยปีนี้เรามี ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้ปกครองระดับปริญญาเอกเนี่ย เจ็ดแปด ท่านอยู่ในองค์กรเรา ทีมนี้เป็นทีมวิจัยเชิงคุณภาพเอางานจริงเนี่ยไปทำในพื้นที่แล้วก็มาเผยแพร่แบ่งปันกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราทำอีกตัวหนึ่งที่เราได้รับการสนับสนุนอย่างมากแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ก็คือเรื่องของความยั่งยืนทางเศรษฐกิจนะครับนอกจากการจ้างงานปีนี้ต้องขอบพระคุณเมื่อวานข่าวดีจากท่านผอ.สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครกทมครับเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นแห่งแรกในประเทศไทยที่จ้างงานคนพิการเต็มโควต้าการจ้างงานเกือบๆรวมห้าร้อยคนเมื่อวานอนุมัติโครงการแล้วขออนุญาตขอบคุณกทมเดี๋ยวท่านผอ.คงแถลงข่าวกับพวกเรานะครับว่า หน่วยงานภาครัฐต้องจ้างคนพิการ ผมเพิ่งฟังข้อมูลจากนิติกรของกรมตอนบรรยายเมื่อวาน ภาคเอกชน เจ็ดหมื่น กว่า จ้างงานคนพิการไปแล้ว หกหมื่น กว่านะครับ ท่านสำริดครับ ภาครัฐเนี่ย หมื่นเจ็ดพัน ยังไม่จ้างคนพิการ นะครับ ยังไม่จ้าง มีกระทรวงที่จ้างครบแล้ว มีกระทรวงการพัฒนาสังคมนะครับ อันนี้ต้องยกนิ้วให้ กระทรวงแรงงานจ้างเกินนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีกรุงเทพมหานครที่จ้างเกินโควต้า กระทรวงที่เหลือเนี่ยก็คงต้องทำความเข้าใจ เหตุผลหนึ่งผมมีโอกาสไปร่วมกับกรมพกตอนประชุมหน่วยงานภาครัฐ สามร้อยหกสิบ กว่าแห่งนะครับ ทางออนไลน์ ผมจับประเด็นได้สองประเด็นที่เขายังไม่จ้างงานคนพิการ เพราะเขาไม่มั่นใจว่าคนพิการทำอะไรได้ไงครับ เพราะ misconcept ว่าเป็นพิการแล้วทำอะไรไม่ได้ไงครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเฟิร์นสะท้อนเนี่ย ผมอยากให้เกิด awareness เรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วคนพิการเขามีความสามารถที่หลากหลาย ขอให้งานออกแบบให้เหมาะสม ที่กทมกล้าประกาศจ้างงานพิการเกือบ ห้าร้อย ตำแหน่งเนี่ย เขาไม่ได้คำนึงถึงวุฒิทางการศึกษานะครับ แต่เขาคำนึงถึง competency หรือว่าสมรรถนะในการทำงาน ถ้าภาครัฐปรับเจตคติเหมือนภาคเอกชน ที่จ้างงานคนพิการตามความสามารถ ผมคิดว่าสังคมนี้จะเป็น สังคมที่บูรณาการกันอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้ก็คงขออนุญาตกล่าวเรียนกราบเรียนท่านประธานนะครับ แล้วก็ขออนุญาตขอกำลังใจจากท่านประธานในฐานะที่เป็นตัวแทนหน่วยงานภาครัฐนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจมูลนิธิออทิสติกไทยในงานรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกนะครับ แล้วก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับ บริษัทเอกชนต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มทรู กลุ่มเซ็นทรัล เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ และอีกหลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนนะครับ ทาง ดีใจมากกล่าวไม่ถูกนะครับ มีหลายบริษัทมากที่หกท่านเนี่ยต้องถือว่าเป็นเปิดโอกาสแรกให้กับเรา แล้วเราสัญญาครับว่าเราจะทำงานเชิงคุณภาพให้ดีที่สุด แล้วท่านมาพิสูจน์ผลงานเราว่าเครือข่ายออทิสติกไทยทำงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วเน้นคุณภาพนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับกล่าวเปิดโครงการวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้ครับ ขอกราบเรียนท่านประธานครับ ขอบพระคุณครับ